นโยบาย 5-5-5 อำเภอลอง เมืองแห่งความสุข ความมั่นคง และความตันสมัย ในยุคตี้เทคโนโลยีโลกแห่งก๋านพัฒนากำลังเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด วันนี้เถิงเวลาแล้วเจ้า ตี้อำเภอลองบ้านของเฮา จะต้องนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมตี้ตันสมัย มายกระดับความเป๋นอยู่ของป้อแม่ปี้น้องชาวอำเภอลองอย่างมีความสุข มีรายได้เพิ่มขึ้นในก๋านประกอบอาชีพอย่างมีนัยสำคัญ และดึงดูดนักท่องเที่ยวหื้อเข้ามาแอ่วอำเภอลองเมืองแห่งความสุข สนุกสนาน และมีความปลอดภัย วันนี้เจ้าจะปาป้อแม่ปี้น้องชาวอำเภอลองทุกคนไปดูนโยบายเทศบาลตำบลแม่ลานนา เมืองแห่งความสุข 5-5-5 ห้ารายได้ ห้าท่องเที่ยว และห้าความห่วงใยกั๋นนะเจ้า ห้ารายได้ เมืองผลไม้มูลค่าสูง เทศบาลตำบลแม่ลานนาจะส่งเสริมก๋านปลูกผลไม้คุณภาพสูง เช่น ทุเรียน ส้มโอ ส้มเขียวหวาน และผลไม้อื่นๆ อีกมากมาย โดยจะเชื่อมโยงตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ รวมถึงก๋านสร้างเครือข่ายกับห้างสรรพสินค้าและก๋านส่งออกเจ้า 2 เมืองน้ำเกษตร จะพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อก๋านเกษตร ซึ่งเป๋นหัวใจ๋หลักในก๋านสร้างรายได้หื้อกับป้อแม่ปี้น้องชาวอำเภอลอง โดยจะผลักดันอ่างเก็บน้ำหลายแห่ง เช่น อ่างเก็บน้ำแม่กลาง หมู่ 1 บ้านแม่เกียม อ่างแม่ปาบ หมู่ 2 บ้านแม่จองไฟ อ่างเก็บน้ำห้วยวัว หมู่ 9 บ้านคอกจ๊าง ฝายแก่นดินซีเมนต์ และฝายน้ำล้น มข ชลประทานระบบท่ออ่างเก็บน้ำแม่กลาง หมู่ 3 บ้านนาแก หมู่ 4 บ้านนาหลวง หมู่ 5 บ้านนาจอมขวัญ หมู่ 6 บ้านนาหม้อ และอ่างน้อย หมู่ 3 บ้านนาแก จะช่วยเพิ่มพื้นที่เพาะปลูก และความมั่นคงด้านน้ำในภาคเกษตรกรรมเจ้า 3 ศูนย์การตลาดออนไลน์ พัฒนาการตลาดออนไลน์ และก๋านใจ๊เทคโนโลยีในก๋านขายสินค้าท้องถิ่น ผ่านศูนย์อินฟลูเอนเซอร์ และก๋านเชื่อมโยงตลาดออนไลน์ไปทั่วโลก เพื่อเพิ่มช่องทางก๋านจำหน่ายสินค้าท้องถิ่น และส่งเสริมก๋านเข้าถึงตลาดต่างประเทศเจ้า 4 ศูนย์อาหารซอฟต์พาวเวอร์ ส่งเสริมก๋านแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารและผลไม้จากอำเภอลอง พัฒนาเทคนิคก๋านแปรรูป และสร้างมูลค่าเพิ่มหื้อกับผลิตภัณฑ์ สามารถสร้างรายได้ต่อเนื่องในระยะยาว พร้อมสร้างแบรนด์ท้องถิ่น แข่งขันในตลาดในประเทศและต่างประเทศได้เจ้า 5. เมือง AI แห่งอนาคต AI Future เสริมเทคโนโลยี AI AR VR และโซเชียลมีเดีย เข้ามาพัฒนาทุกภาคส่วน เพื่อสร้างโอกาสในการทำงาน และการพัฒนาทักษะให้กับคนในท้องถิ่น เพิ่มรายได้กับพ่อแม่พี่น้องในอนาคตตั้งหน้าเจ้า 5 ท่องเที่ยว 1. เทศกาลลอยกระทง ไหลเรือไฟ เพิงตะไล ไฟพะเนียง เวียงเชียงชื่น บวงสรวงกรุมหาสมบัติวัดแสลง ร่วมสัมผัสความยิ่งใหญ่และตระการตาของเทศกาลลอยกระทง ที่เต็มไปด้วยบรรยากาศศักดิ์สิทธิ์ ไหลเรือไฟ เพิงตะไลและไฟพะเนียง จะส่องสว่างตลอดทั้งงาน เป็นการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่อยู่ในรูปแบบที่สวยงามและทันสมัยเจ้า 2. เทศกาลล้อมสโต๊ก ล่องอุทก แฟชั่นจกโบราณ ตักบาตรเทโว ร่วมสนุกกับแฟชั่นผ้าจกโบราณ ที่จะกลับมาโดดเด่นอีกครั้งในบรรยากาศที่เต็มไปด้วยแสง สี เสียง ล่องเรือในแม่น้ำแม่กลาง ไปพร้อมกับการตักบาตรเทโวตี้วัดแสลง ร่วมกันสร้างประสบการณ์ตี้บ่ซ้ำใคร ทุกการแสดงจะนำคุณย้อนกลับไปสู่ความเป็นมาของท้องถิ่นผ่านวัฒนธรรม และความสวยงามของงานประเพณีเจ้า
3. เทศกาลสงกรานต์ สีสันมหัศจรรย์พันปี
การเฉลิมฉลองสงกรานต์ในรูปแบบที่ยิ่งใหญ่สุดอลังการในช่วงเวลาของยามราตรี การแสดงที่เต็มไปด้วยสีสันและความมหัศจรรย์ ผสมผสานประเพณีดั้งเดิมเข้ากับความทันสมัย หื้อป้อแม่ปี้น้องได้สัมผัสถึงความเป็นเอกลักษณ์ของเทศกาลสงกรานต์ในอำเภอลองเจ้า 4. ลองเคาท์ดาวน์ เตรียมพร้อมต้อนรับปี๋ใหม่กับเทศกาลลองเคาท์ดาวน์ ตี้มีสีสัน รื่นเริง และเต็มไปด้วยความสุขและรอยยิ้ม ร่วมเฉลิมฉลองในบรรยากาศตี้ดีๆ และกิจกรรมสนุกๆ บ่ว่าจะเป็นการแสดงคอนเสิร์ตจากศิลปินระดับประเทศ ตี้จะหื้อป้อแม่ปี้น้องทุกท่านตื่นเต้นและประทับใจ๋จ๋นถึงนาทีสุดท้ายของปี๋ 5. เจาะเวลาบูชามหาศักดิ์สิทธิ์ โลหกิจเจ้าพญาเมืองลอง เทศกาลตี้จะปาป้อแม่ปี้น้องย้อนกลับไปสู่ยุคโบราณ เพื่อบูชาความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าพญาเมืองลอง ผสมผสานเทคโนโลยีสมัยใหม่ AR VR หื้อก๋านบูชากลายเป็นประสบการณ์ตี้ยิ่งใหญ่และล้ำสมัย ห้าห่วงใย 1. รถพยาบาลฉุกเฉินกู้ชีพกู้ภัย 24 ชั่วโมง พร้อมตี้จะหื้อบริการรถกู้ชีพกู้ภัย EMS เพื่อดูแลรับส่งผู้ป่วยในกรณีฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง และใส่ใจ๋ดูแลห่วงใยป้อแม่ปี้น้องประชาชน 2. เมืองปลอดภัย Safety City อำเภอลองจะเพิ่มศักยภาพความปลอดภัยไปอีกขั้น ด้วยระบบ AI และกล้อง CCTV อัจฉริยะ ตี้เชื่อมโยงทั้งเทศบาล ตรวจจับพฤติกรรมตี้น่าสงสัย บ่ว่าจะเป็นการก่อเหตุตี้เยียะหื้อคนอื่นเดือดร้อน เฮาจะใจ๊เทคโนโลยีเพื่อดูแลชีวิตและทรัพย์สินความปลอดภัยของป้อแม่ปี้น้อง 4 ประปาเทศบาล เราจะมุ่งมั่นพัฒนาระบบประปาหื้อมีประสิทธิภาพสูงสุด ด้วยก๋านฮักษาคุณภาพน้ำหื้อสะอาดปลอดภัยตลอดทั้งปี๋ บริการน้ำสะอาดครบ 14 หมู่บ้าน เพื่อฮองฮับความต้องก๋านของประชาชนอย่างยั่งยืน 4 ยกระดับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กความสุขของลูกหลาน Happy Child Care เพิ่มความสุขหื้อลูกหลาน โดยยกระดับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหื้อมีสถานที่กว้างขวาง สะอาด ถูกสุขอนามัย พร้อมมีเครื่องปรับอากาศ อุปกรณ์เสริมสร้างพัฒนาการครบครัน สร้างอนาคตและชีวิตที่ดีหื้อลูกหลานเฮา 5 อสม. หมอเยี่ยมบ้าน พัฒนาก๋านแพทย์รักษาทางไก๋ ใส่ใจ๋ดูแลสุขภาพด้วยเทคโนโลยีเชื่อมโยงแพทย์ผ่านระบบมือถือ และดูแลผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง ผู้ด้อยโอกาส ด้วยความเอาใจ๋ใส่ป้อแม่ปี้น้องทุกคนเจ้า หมู่เฮาจะบ่เยียะหื้อป้อแม่ปี้น้องผิดหวังอย่างแน่นอนเจ้า โปรดเลือกนางสาวกรรณิกา ผาภูมิ เบอร์ 1 เป๋นนายกเทศมนตรีตำบลแม่ลานนา และเลือกสมาชิกสภาเทศบาลตำบลแม่ลานนา เบอร์ 1 ถึงเบอร์ 6 ยกทีมทั้งสองเขต แม่ลานนาก้าวสู่อนาคตเจ้า